สวัสดีครับพวกผมอีกเช่นเคยนะครับอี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  นี่ผมมาเติมไอ้ ร้านค้าลึกลับไอ้วันพ่อแห่งชาติครับผมไม่ใช่พ่อผมนะครับ นี่ หนึ่งดอลลาร์กับเก้าสิบเก้าเซนต์ เท่ากับหกสิบเก้าบาทครับผม เติมมาแล้วนะเดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูเลย ได้เหี้ยอะไรวะต้องดู นี่แม่งเขียนวะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าอันนะ จะคุ้มหรือว่าเกลือครับผม ไอสัตว์นี่ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย เอ้ยอะไรวะเนี่ย คืออะไรวะผมเพิ่งกลับมาเล่นเนาะผมหยุดเล่นไปหนึ่งปีผมไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่าอันนี้ เมื่อฝ่ายตรงข้ามย้ายทันทีมีโอกาสที่จะเรียกไปตำแหน่งของฉัน แต่สกิลนี้ฝ่ายตรงข้ามไม่แสดงผลเมื่อไม่แสดงผลเติบโต สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อฝ่ายตรงข้าม มาที่สันโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ บังคับฝ่ายตรงข้ามไปแลนด์มาร์คที่แทงที่สุดของฉันโอ้ไม่รู้ดีหรือเปล่าแต่โอ้ไว้ก่อน อะไรวะเนี่ยรองเท้ากับดัก เดียเปล่าครับนี่ผมไม่รู้ว่ามันเดียเปล่า อืมไม่รู้อะ ช่างแม่ง เหมือนเดิม รองเท้ากับดัก อะไรวะเนี่ย อืมยกเลิกภาษี ไม่เหลืออีกอันหนึ่งนะ ว่ากูว่าเปิดไวเกินไม่ดึงคลิปเลยครับผม เหมือนเดิมครับผมไอ้เหี้ยไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่านะผมไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวไปดูให้ ไหนวะ ผมก็ว่างั้นๆแหละ อืมคลิปก็มีประมาณนี้นะครับหกสิบเก้าบาทครับผมคิดดูคุ้มหรือเปล่าไอ้เอเค ผมไม่มีตัวละครเหี้ยอะไรเลยครับผมเพิ่งกลับมาเล่นเนี่ย ตอนแรกผมอยากได้มากเลยนะจูนี่ตอนนี้น่าจะ ไม่ไม่ไหวแล้วมั้งจูนี่ ครับขอบคุณครับผมไอสัตว์